Death Invitation บอร์ดเกมสยองขวัญโดยพี่นัทปิ่นโต วางขายแล้ววันนี้ สวมบทบาทเป็นฆาตกรสุดโหด หรือผู้รอดชีวิตที่ต้องหนีตายจากคฤหาสน์สุดหลอน ร่วมมือหักหลังเอาชีวิตรอดไปพร้อมๆกันได้ถึง 8 คน นี่คือบอร์ดเกมคุณภาพฝีมือคนไทย มีติดบ้านไว้ไม่ผิดหวัง ในราคาเพียง 1,250 บาทเท่านั้น สั่งปุ๊บสินค้าพร้อมส่งทันทีและมีจำนวนจำกัด อย่าช้า สั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ BGN Squad และ Mean Book หรือจะกดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนัทปิ่นโตครับ วันนี้เกมสยองขวัญอินดี้สไตล์ภาพแบบที่ช่องเราชอบดูเนี่ย หามาได้เกมแล้ว เกมนี้มีชื่อว่า Midnight Postman หรือว่าบุรุษไปรษณีย์ยามเที่ยงคืนนั่นเอง เกมนี้เราจะรับบทเป็นชายที่ต้องทำงานตรากตรำอยู่กลางดึก ส่งของกันกลางดึกบ้านเราไม่มีนะ เพราะว่าไปรษณีย์ส่วนใหญ่ปิดตอนเย็นๆใช่ไหมคนที่ทำงานดึกๆคือพวกนู่น LINE MAN Grab อะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ผมเป็น Postman เลยคือเป็นบุรุษไปรษณีย์เลย เดี๋ยวดูว่าเราต้องส่งอะไรให้ใคร แล้วมันน่ากลัวยังไง ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเกมครับ มันหนาวมากเลยคืนนี้ นี่คือยืนดูดบุหรี่อยู่บนดาดฟ้านะ เฮ้อทำไมฉันต้องคอยทำเรื่องนี้ด้วยนะเนี่ย คืนนี้แม่งยังมีกะทำงานอีกยาวไกลที่รอเราอยู่ ฉันก็ไม่แน่ใจว่าทำไมฉันถึงดูดบุหรี่หมดแพ็คได้ทุกวันนะดูดวันละแพ็คเลยนะโคตรโหด แต่เวลาไปละมายืนบ่นบนดาดฟ้าไปก็คงไม่ได้อะไร สุดท้ายต้องทำงานอยู่ดี แล้วเป็นเกมแบบญี่ปุ่นนะครับ ถ้าว่าเราดูจากป้ายตรงนั้นเนี่ยป้ายภาษาญี่ปุ่นมาแล้ว เนาะ เพราะฉะนั้นคุณกำลังสัมผัสกับเกมจากญี่ปุ่น บุรุษไปรษณีย์ญี่ปุ่น นานมาแล้วฉันเคยฝันว่าฉันอยากจะเป็น rockstar แต่ตอนนี้ฉันกลายมาเป็นคนที่คอยส่งของเพื่อประทังชีวิตรอด ถ้าหากว่าฉันสามารถหาเงินล้านเยนตกตามถนนได้ก็คงดีสิ หรือไม่ก็ถูกหวยสักงวดหนึ่งเลยอย่างเงี้ย เฮ้ยโห ตู้ขายเบียร์ว่ะ เบียร์ญี่ปุ่น ขวดสีเหลืองแบบนี้ต้องคิรินป่ะฮะนะนี่ครับไปรษณีย์สีเขียว ไปรษณีย์ใดวะทำไมขวดเหล้าเต็มเลย อ่ะลองเข้าไปดูครับ นี่มันไม่ใช่เหล้านะมันมีโชยุมีแบบซีอิ๊วอะไรอย่างงี้ได้ป่ะเอามาคุยก่อนนี่ใครฮิราโนะครับอ้าวไซโตะคุงมาแล้วเหรอครับคุณมาได้ตรงเวลาพอดีเลยนะที่ญี่ปุ่นเนี่ยการมาทำงานให้ตรงต่อเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยไซโตะคุงยินดีต้อนรับนะถึงเวลานายทำงานแล้วอ้าวสวัสดีฮิราโนะซังคืนนี้มีงานอะไรต้องทำบ้างเหรอครับก็เหมือนเดิมเนี่ยนายก็ต้องเอาแพ็กเกจเหล่านี้นะแล้วก็ไปส่งให้ลูกค้าของเรายังไงเล่าไซโตะคุงที่อยู่เนี่ยก็คือแถวเขตฮาชิโมโตะโดริหมายเลข11นะออกจากร้านปุ๊บเลี้ยวขวาเอ้ยไม่ต้องบอกผมหรอกผมรู้ทางดีครับคุณฮิราโนะผมไม่ใช่เด็กใหม่ครับไม่ต้องทำเป็นแบบสั่งสอนอบรมอะไรออกจากร้านเลี้ยวขวาใช่ไหมครับกูยังอ่านไม่ทันเลยเมื่อกี้กูเห็นแค่เลี้ยวขวาถามเรื่องนี้ดีกว่าถามเรื่องแพ็กเกจครับว่าแต่ของที่ผมต้องไปส่งนี่ผมต้องมีอะไรระมัดระวังเป็นพิเศษไหมครับมันจะแตกอะไรหรือเปล่าอ่ะอ๋อไม่มีอะไรแตกหักหรอกครับมันก็แค่ขนมเนี่ยแล้วก็อย่าลืมนะฮะส่งให้ถึงแบบสมบูรณ์ด้วยนะโอเคได้เลยครับแล้ว ผมต้องพูดอะไรกับลูกค้าไหมไม่จำเป็นเลยครับเพราะเขารู้อยู่แล้วว่ามันมาจากเราโอเคเข้าใจแล้วงั้นเดี๋ยวผมรีบกลับมานะครับคุณฮิราโนะดูแลตัวเองด้วยนะไซโตะคุงอย่าปล่อยให้ตัวเองหนาวล่ะคืนนี้อากาศมันหนาวนะคาชิโมโตโดริ11ถนนสายนั้นเขาบอกจากบ้านเลี้ยวขวา เราจะได้อนุญาตให้ใช้ก็ต่อเมื่อเจ้านายเราอนุญาตให้ใช้มอเตอร์ไซค์คันนี้ เลี้ยวขวา นี่ไงมันมีนี่อยู่มี navigator บอกเขาบอกว่าอยู่แถวนู้นน่ะเราก็ต้องเดิน ไปทางขวาเนี่ย หรือเราเข้าซอยหลังตึกได้ไหมแต่ผมอยากเห็นแบบเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมก่อน กลางวันทำแคชเชียร์กลางคืนออกมาส่งของอีกชีวิตอะไรของกูวะเนี่ยทำไมผู้คนถึงต้องทำงานด้วยอะไม่เห็นมีสัตว์สายพันธุ์ไหนบนโลกที่ต้องมานั่งทำงานหาเงินเพื่อมีชีวิตรอดเหมือนมนุษย์เลยอะเขาพูดถูกนะใช่ไหมล่ะหมามันหากินสบายเลยนี่อิซากายะ มีแค่มนุษย์นี่แหละที่แม่งเขาเรียกว่าสร้างระบบสังคมอะไรขึ้นมาแล้วก็ต้องหาอะไรมาแลกเปลี่ยนเพื่อประทังชีวิตกันคนที่มีอำนาจมีเงินเยอะๆก็คือสบายกันไปไอคนที่กำหนดกฎเกณฑ์ใช้กฎหมายควบคุมระบบทั้งหมดอ่ะแม่งกันสบายอยู่แค่กระจุกเดียวพวกเราต้องดิ้นรนน่ะเฮ้ยไอตันนี่ความคิดดีนะอีไซโตะคุงเนี่ย มันคิดเหมือนผมเลยอ่ะ ทำไมมนุษย์เราต้องมาทำงานด้วยวะทำไมมึงไม่แบบต่างคนต่างแบ่งปันกันนะบ้านนี้ปลูกผักบ้านนั้น เลี้ยงหมูแบ่งกันแดกอะไรเงี้ย แต่ใครบางคนก็คง มีความสุขกับงานของเขาแหละ พวกคนแปลกๆอ่ะ มีแต่คนแปลกๆเท่านั้นแหละที่มันจะสนุกกับงานตัวเอง บ้านหลังนี้เหรอครับ ไหนดู ในที่สุดฉันมาถึงแล้วเคาะประตูหน่อยดีกว่า ป๊อกป๊อกป๊อกอุ้ยเสียงอะไรวิ่งวิ่ง เสียงอะไรอ่ะ แน่ อีกรอบครับอุ้ยเหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อเขาตัดต้นไม้อยู่ลุงเขาตัดต้นไม้อยู่สวัสดีครับลุง สวัสดีครับ อันนี้เป็นของที่คุณสั่งไว้นะครับแกมาสายนะฉันสั่งไปตั้งชั่วโมงที่แล้วนะขอโทษด้วยนะครับเราเลยตอบได้3แบบบอกว่าผมเพิ่งเริ่มงานกะนี้เองนะครับ2คือพอดีเมื่อกี้หยุดเพราะว่าเจอแมวนะครับ3พอดีถนนมันลื่นครับตอบแบบแรกก็น่าจะโดนด่าแหละเพราะว่าเราเริ่มกะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับลุงอะลุงก็บอกว่าบริษัทมึงกูสั่งไปชั่วโมงที่แล้วมึงก็ต้องหาคนมาส่งให้กูคำตอบแรกผิดคำตอบที่2พอดีเมื่อกี้ผมหยุดดูแมวอะครับถ้าลุงรักแมวลุงอาจจะโอเคกับคำตอบนี้ตอบที่3ถนนลื่นถนนลื่นก็ไม่เกี่ยวกับลุงผมตอบแมวแล้วกันพอดีผมหยุดดูแมวอะครับผมเจอแมวเร่ร่อนอยู่ตรงท้องถนนผมก็เลยหยุดดูมันแป๊บหนึ่งอะครับผมลูบหัวมันเล่นน่ะนี่เป็นข้อแก้ตัวของมึงเหรอฮะนี่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะที่มึงมาสายอะผมเข้าใจครับ คุณลุงแต่ว่าผมจะทำให้มั่นใจว่าคราวหน้าผมจะไม่มาสายอีกนะครับก็ควรจะเป็นอย่างนั้นน่ะไม่งั้นกูจะไม่ยอมจ่ายตังค์เพื่ออาหารเย็นๆแบบนี้แน่มันไม่ใช่อาหารนะครับมันแค่ของที่คุณสั่งไว้นะครับมันไม่ใช่ประเด็นเว้ยคราวหน้าอย่าให้กูเสียเวลาอีกเพราะว่ากูน่ะจะกลับลงไปที่ใต้ต้นไม้นั่นแล้วกูอยู่ในราก โอเคครับลุง ตรงแม่งอยู่ตรงไหนของต้นไม้วะกูหาไม่เจอเลย ลุง คุย มึงอาศัยในพุ่มไม้เหรอ นี่เราส่งของผิดไปเนี่ยเจ้าของบ้านยังไม่ได้ออกมาแต่แบบเราไปส่งให้ใครก็ไม่รู้ที่มาดักรออะไรเงี้ย นี่ไงแมวเหมียวจริงด้วย เจ้าแมวส้มน่ารักมาก เจอแมวจริงๆนะแต่เจอหลังจากที่ส่งแล้วนะไม่ได้โกหกนะครับ เราต้องกลับไปที่ออฟฟิศแล้วละ บางคนแม่งก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้มันพอใจ มันเป็นไปได้จริงๆเหรอที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขได้อะ งานบริการอะเนาะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามสุดท้ายก็จะมีใครบางคนหาเหตุผลเพื่อเกลียดเราอยู่ดีอะ นี่ จริงครับพี่ นี่เกมนี้มันเสียดสีสังคมหรือเปล่าครับเนี่ย เขาพูดถูกนะ หวังว่าฮิราโนะซังเนี่ยจะไม่ผิดหวังในตัวผมนะ หลังๆมาเนี้ยเขาเป็นคนเดียวเลยที่ผมคุยกับเขาได้อะ หลังๆผมไม่คุยกับคนอื่นแล้วอะ ถ้าเกิดฮิราโนะซังเกิดเหม็นขี้หน้าผมไปอีกคนนึงผมจะทำยังไงเนี่ย เดินชิลมากเป็นการส่งของที่เดินชิลมากกดวิ่งไม่ได้นะ กลับเข้าไปครับ คุยกับฮิราโนะซัง ฮิราโนะซังผมกลับมาแล้วครับ อ้าวเป็นไงบ้างทุกอย่างโอเคไหมจ๊ะทุกอย่างก็โอเคดีครับแต่ว่าลูกค้าไม่ค่อย happy ที่ต้องรอนานไปหน่อยไม่ต้องห่วงเลยนะการส่งของสายเนี่ยบางทีช่วงนี้เราขาดคนจริงๆอ่ะเอาของไปชิ้นนะที่อยู่ก็คือฮาชิโมโตะโดริหมายเลข4เนี่ยเข้าใจแล้วครับ ไว้เจอกันนะไซโตะ รอบนี้เป็นกล่องนะครับรอบที่แล้วเป็นถุงกระดาษ ฮาชิโมโตะโดริก็อยู่ในถนนเส้นเดียวกันนะเนาะเมื่อกี้หมายเลข11หมายเลข4ก็น่าจะใกล้ขึ้นเฮ้ยคืนนี้ลมแรงจังเลยอ่ะฉันรู้สึกว่าขาฉัน หนักกว่าปกตินะเนี่ยบางทีฉันควรจะลาออกจากงานนี้ก่อนที่มันจะทำให้ฉันต้องตายทั้งเป็นน่ะ เหนื่อยไงต้องเดินไปเดินมาตลอดครับแล้วเรามาส่งที่ ร้านอิซากายะครับฉันรู้จักเจ้าของร้านดีเธอมักจะขอให้ไปส่งที่ข้างหลังบ้านมากกว่าเธอชอบไปเข้าด้านหลังเนี่ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ระวังคนแปลกหน้าด้วย ไอ้นี่มันเป็นโรคจิต ผมแปลมั่วนะแต่ผมว่าน่าจะใช่อ่ะเราส่งของไว้ตรงนี้แล้วกันครับเพราะว่าเธอชอบให้เราวางไว้ตรงนี้ เธอมักจะยุ่งเสมอแหละไม่ค่อยมีเวลามาดูของหรอก วางไว้ตรงนี้แล้วกัน เหรอ เสียงอะไรบรรยากาศมันเงียบเงียบ เกมแบบ แล้วมีเสียงลมนะครับเป็นพักๆนะ เสียงลมแรงๆ ไม่ได้มีใครแอบตามเรามาปะ รู้สึกเหมือนโดนสายตาอะไรสักอย่างจับจ้องอยู่ คิดไปเองแหละ ใครจะมาเดินเล่นตอนเที่ยงคืน เนอะ กลับมาหาคุณฮิราโนะดีกว่า เอา ของนี่ไปส่งให้กับเพื่อนบ้านที่อยู่สุดถนนหน่อยแล้วกันนะไซโตะคุง ที่อยู่คือฮาชิโมโตะโดริหมายเลข23ได้เลยครับจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็ไว้เจอกันนะไซโตะ คุณฮิราโนะครับผมมีคำถามว่าทำไมคุณฮิราโนะถึงไม่เอาของให้ผมมาทีเดียวหลายๆชิ้นผมจะได้เดินส่งตามบ้านไปเลยครับเพราะว่าสุดท้ายมันก็เป็นถนนเส้นเดิมครับคุณฮิราโนะการทำงานแบบนี้มันเป็นการฟุ่มเฟือยนะครับฟุ่มเฟือยพลังงานนะครับคุณฮิราโนะให้ผมขับมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้อะหยิบ3ชิ้นแล้วส่งตามจุดอะไรอย่างเงี้ยไหนวะทางไหนอะรอบนี้ไม่เห็นมีตัวเลขขึ้นเลย โอ้อยู่นู่นเลยฮะ ไปจากทางไหนได้ ทางขวาเร็วกว่าไหม ถ้าไปจากทางขวาน่าจะเร็วกว่า เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเส้นทางการเดินบ้างไปสำรวจรอบๆดูว่า ผิดทางฉันต้องหันหน้ากลับโอเคเขาไม่ให้ไปครับนี่ฉันยังมีความฝันหลงเหลืออยู่บ้างไหมเนี่ยหรือแค่ทำงานไปตามลูปแบบนี้ทุกวัน ถ้าหากฉันหายตัวไปต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าที่มีใครสักคนหนึ่งจะสังเกตเห็นนะเหมือนด้อยค่าตัวเองอยู่ตอนนี้พูดจาด้อยค่าตัวเองเหมือนเราเป็นแค่คนคนหนึ่งที่หายไปก็คงไม่มีใครสนใจบางทีฉันอาจจะเป็นผีแล้วจริงๆก็ได้ตอนนี้แค่ล่องลอยไปโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็น ด้อยค่าด้อยค่า ค่ำคืนแบบนี้ทำให้ฉันรู้สึกสงสัยว่าตกลงฉันมีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่า ไกลจังอุ้ยเฮีย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรไม่รู้รีบไปดีกว่า เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนเหล็กสีกันนะทุกคน พี่เหมียว อ้าวแกอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่เสียงเหล็กแต่เป็นเสียงเครื่องดนตรีครับ พิณญี่ปุ่นเหรอ ใครมาเล่นอะไรตรงนี้วะเฮีย ฉันไม่เคยมาที่บ้านหลังนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย ปกติฉันจะส่งของอยู่กับบ้านซ้ำๆทุกคืนน่ะ แต่ที่นี่ ไม่คุ้นเลยแฮะ เป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์นะครับเนี่ย เคาะประตูครับ สวัสดีครับมาส่งของครับ เข้ามาเลย ว้ายไม่เปิดสักทีวะ กลับไปที่ร้านดีกว่าถ้างั้นเนี่ยเพราะมันส่งของไม่ได้อะ ไม่มีคนออกมารับอะครับ เฮ้ยเหี้ย อุ้ย กูว่าแล้วแม่งเอ้ยโทษทีนะที่ทำให้นายต้องรออันนี้คนแปลกหน้าครับนี่พอดีฉันไม่ได้ยินเสียงเคาะประตูเนี่ยค่ำคืนที่เหน็บหนาวแบบนี้ต้องออกมายืนข้างนอกคงจะหนาวแย่เลยสินะมันเป็นหน้าที่ของผมนะครับฉันรู้สึกแย่แทนนายเลยนะนายคงหนาวตายเลยเนี่ยเข้ามาข้างในซะหน่อยไหมล่ะจะได้อบอุ่นขึ้นนะฮะผมแค่มาส่งของครับแล้วผมก็จะไปแล้วครับไม่เอานะเดี๋ยวฉันชงชาให้นายสักแก้วนั่นเป็นสิ่งที่ฉันทำได้นะเราก็เลยปฏิเสธครับไม่เป็นไรครับผมต้องกลับไปทำงานต่อเฮ้ยแค่5 นาทีเองนะไม่ได้หรือยังไงฮะมันทำให้นายขาดรายได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เราก็เลยจุดๆๆครับ ก็ได้อะบางทีคุณอาจจะพูดถูก โอเคเข้ามาเลยไม่ว่าจะตอบอะไรมึงก็ต้องเข้าอยู่ดีตะกี้ผมปฏิเสธยังต้องเข้าเลยถ้าตกลงก็ได้เข้าแน่ๆขอโทษอีกทีนะที่ทำให้นายต้องรออยู่ข้างนอกหนาวๆแบบนั้นเนี่ยเห็นนายบอกว่านายชื่ออะไรนะไซโตะใช่ไหมใช่ครับฉันชื่อยกกะ ผมว่าเราไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแล้วเราก็จิบชาเข้าไป แล้วเขาก็เติมให้เราใหม่ งานที่นายทำอ่ะคงไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนสินะก็ไม่ค่อยอะครับตื่นมาก็เหนื่อยแล้วกลับบ้านก็เหนื่อยอีกแล้วระหว่างนั้นก็ไม่ค่อยมีใครสนใจนายด้วยสินะใช่ครับ ราวกับว่าผมน่ะไร้ตัวตนแค่มาส่งของพยักหน้าอย่างสุภาพแล้วก็รีบกลับไปดูเหมือนเขาจะเข้าใจฉันจริงๆนะเนี่ยแล้วนายเคยถามตัวเองไหมล่ะว่าทำไมนายถึงยังต้องทำงานนี้อยู่ผมก็ถามตัวเองทุกคืนแหละครับแล้วอะไรที่ทำให้นายยังต้องทำงานนี้ต่อไปล่ะคงเป็นนิสัยเป็นความกลัวแล้วก็ค่าเช่าล่ะมั้งครับนั่นมันไม่ใช่การใช้ชีวิตนะเว้ยเพื่อน แล้ว มันมีอะไรอย่างอื่นในชีวิตด้วยเหรอครับมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่านี้ยังไงแล้วแต่ว่ามันไม่มีทางเดินมาหานายเองหรอกนะนายต้องก้าวแรกออกไปก่อนต้องเดินไปหามันทำไมคำพูดคุณเหมือนแบบว่าคุณทำมันสำเร็จแล้วล่ะครับแน่นอนฉันทำมาแล้วนะสิและฉันกำลังเสนอโอกาสแบบเดียวกันที่ฉันเคยได้รับให้กับนายยังไงล่ะเอาเบอร์ฉันไปนะมีปากกาอยู่ข้างหลังนั่น ได้ครับ เฮ้ยเหี้ย เอาหันหลังเสร็จมันเอาตะหลิวฟาดเลยครับ โดนหลอกไอ้เวน นี่ไง กูได้โอกาสอะไรมาเนี่ย บุรุษไปรษณีย์ท้องถิ่นหายตัวไประหว่างทำงานกะกลางคืนตำรวจกำลังทำการสืบสวนอยู่ ฉากจบ นี่คือจบ มีแบบเดียวหรือเปล่า ผมว่าไม่น่ามีแบบเดียว โดนลักพาตัวนะครับ นี่คือเราโดน ending 1 of 1 หมายความว่าไงวะ แปลว่ามีหลายฉากแน่เลย รอบนี้แบบเล่นจบแล้วให้กูใช้มอไซค์อะไรเงี้ย ได้เวลาทำงานแล้ว แต่ถ้าอย่างนั้นเราจะมีโอกาสได้ตอบคำถามกับคุณลุงคนแรกใหม่ด้วยนะ เวลาที่เราไปบ้านเขาที่เขาถามว่าทำไมถึงมาสายอะไรเงี้ย หรือว่าไอ้รูปที่เราเห็นเมื่อกี้มันคือรูปของไอ้คนนั้นวะ ที่เราเห็นรูปในซอยอ่ะรูปคนแปลกหน้าที่แบบว่าเตือนป้ายระวังเนี่ยมันคือคนเดียวกับที่เราเจอตรงข้างตึกนั้นปะเป็นไปได้นะหน้าคล้ายกันอยู่ ลุงตัดต้นไม้อยู่ สวัสดีครับ เอาของมาส่งครับ ไม่มาช้านะว่ากูสั่งไปชั่วโมงที่แล้วนะขอโทษด้วยนะครับ เราเลยตอบไปว่ารอบนี้เพิ่งเริ่มกะครับอ่ะพอดีที่เป็นการจัดส่งครั้งแรกของคืนนี้ของผมเลยนะครับ ผมเพิ่งเริ่มกะทำงานน่ะนั่นข้ออ้างมึงเหรอฮะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มึงสายนะเว้ย ตอบเหมือนเดิมเลย ได้ครับคราวหน้าจะไม่เกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอน โอเค อันนี้ตอบเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่มี จุดเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น แล้วลุงก็กลับไปตัดต้นไม้ต่อ ส่วนตัวฉันก็เดินกลับบ้านเหมือนเดิม ยังไม่เห็นว่าจะมีฉากจบอื่นได้เลยนะ ถ้ามันบอกว่า1 off 1เนี่ย ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าจะมีฉากจบเดียวนะ แต่เดี๋ยวไปให้ถึงจุดที่ผู้ชายคนสุดท้ายก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะได้รู้ว่าตอบอย่างอื่นแล้วเป็นยังไงบ้าง เราต้องหาแมวให้ครบ3ครั้งหรือเปล่าหรือยังไง มีสิ่งหนึ่งที่อยากรู้ก็คือ ถ้าเรามาเดินจากฝั่งนี้แล้วเจอของตันนี่จะมีอะไรอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อุ้ย What มีของเล่นที่กดแล้วมีเสียงหัวเราะของเด็กครับ คืออะไรวะ ถามว่าเกมกลวงไหมก็ไม่กลวงนะ จริงๆก็มีสาระสำคัญหลายๆอย่างที่เขาพยายามจะสื่อเพียงแต่ว่าในตอนสุดท้ายของเกมมันอาจจะรวบรัดไปหน่อย มันอาจจะเล่าต่อได้อีกนิดนึงว่าแบบโดนทำอะไรยังไง ต่อไปสุดซอยเลยไปส่งหน่อยบ้านเบอร์ 23 รอบนี้เราจะต้องรอดตายให้ได้ทุกคน ทำยังไงก็ได้ให้ไม่โดนมันตีหัว ไอ้เหมียวเจอกันอีกแล้ว นี่ไม่ใช่กระดาษใช่ป่ะนึกว่ามีเศษกระดาษอยู่ เดินเช็คตามบ้านต่างๆให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ เดินเข้าพุ่มหญ้า เข้าป่าเข้าเขา เช็คให้หมด Easter egg ในเกมนี้ที่จะทำให้ฉากจบเปลี่ยนได้มีอยู่จริงหรือเปล่า ก็ไม่รู้ ได้เวลาเผชิญหน้ากับฉากจบเพียงหนึ่งเดียวของเกมนี้ ครั้งที่แล้วเราปฏิเสธ รอบนี้ ออกมาเอาของหน่อยดิวะ กลับดีกว่า พอจะหันหลังปุ๊บเดี๋ยวแม่งมาเลย ตะดาน นี่ไงมันสะกิดแขนเรา แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยไปยืนจุ่มในกำแพงดูมันบั๊ก เวน รอบนี้จะตอบนะครับ ตอบแบบลังเลดีกว่า hesitate แต่ hesitate มันก็จะพูดคำเดิมแหละว่า คิดว่าอยู่ข้างนอกก็ทำเงินได้เยอะแล้วไงเสียเวลาแค่5 นาทีอ่ะ เราเคย decline ไปแล้วก็คือปฏิเสธถ้าเราตอบตกลงไปเลยล่ะ จะเป็นยังไง หรือลังเล ผมว่าลังเลผลไม่ต่างผมตอบตกลงเลยดีกว่า ได้ครับข้างนอกมันหนาวมากงั้นขอเข้าไปข้างในหน่อยนะครับ แล้วเขาก็ไขกุญแจเข้าไปหน้าตาไม่เหมือนป้ายนี่หว่านึกว่าหน้าเหมือนป้ายเอาล่ะนายบอกว่านายชื่อไซโตะใช่ไหมฉันชื่ออุกะแล้วเราก็ซดเสร็จเดี๋ยวเราก็จะโดนละทุกคน เราก็จะโดนยกซด เฮ้องานนายนี่ไม่มีเวลาพักเลยสินะ พูดเหมือนเดิมตรงนี้พูดเหมือนเดิม พูดเหมือนเขาเข้าใจเรา เคยถามตัวเองไหมว่าทำแบบนี้ทำไมอ๋อถามทุกคืนแหละครับ แล้วอะไรที่ทำให้นายยังทำอยู่ต่อล่ะฮะ โอกาสไม่ได้มาหานายเองนะต้องเดินไปหาโอกาสต่างหากแล้วฉันกำลังจะเสนอให้นายนะ เอาเบอร์ฉันไปสิมีกระดาษอยู่ข้างหลังนั่น ไม่สามารถกดเดินได้ครับ มีป้ายให้เดินกลับบ้านด้วย ถ้าเราหันหลังเราโดนทุบเลยนะ ก็คือมีฉากจบเดียวจริงด้วย1 of 1หลอกให้กูหันหลัง กูไม่หัน ปอง ปอง สรุปแล้วมีฉากจบเดียวนะครับแล้วก็พอเข้าใจได้คือตัวเกมเนี่ยมันมีความญี่ปุ่นแบบเขาเรียกว่ามนุษย์เงินเดือนอยู่ที่ต้องทำงานวนไปอย่างนั้นซ้ำไปอย่างนั้นแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าแล้วคนที่ตกเป็นเหยื่อให้ฆาตกรพวกนี้ก็คือคนแบบนี้แหละคนที่รู้สึกว่าตัวเองชีวิตไม่มีคุณค่าอะไรโดนหลอกล่อได้ง่ายโดนเชื้อเชิญโดนเขาเรียกว่าชักจูงได้ง่ายนะครับแล้วหายตัวไปก็ไม่มีใครสนใจจริงๆเพราะฉะนั้นให้คุณค่าตัวเองนะสำหรับทุกคนนะในการใช้ชีวิตไม่ว่าคุณจะทำหน้าที่อะไรในสังคมก็ตามนะครับเราก็เป็นได้แค่เบี้ยล่างให้กับไอ้พวกนายทุนเท่านั้นแหละวะ ครับวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ